ครับผมนะ
สวัสดีครับผม
เรามีอะไรอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้ด้วย
บัต เรามีกล่องครับ
กล่อง เอ็น พี พี X BUS ครับผม
ซึ่งในกล่องนี้มีอะไรครับเพื่อน
มี full set album ครับของพวกเรา
โย่แล้วมีสองเวอร์ชันใช่ไหมเพื่อน
Full set อัลบั้มมันคืออะไรหรอ
มันก็คืออัลบั้มที่มัน
อัลบั้มแรกของพวกเรา
ใช่
เฮ้ยอัลบั้มของเราชื่ออะไรนะ
Because of you I shine
ว้า
เฮ้ย ชื่อเหมือนชื่อวงเราเลย
แต่ เฮ้ยชื่อเหมือนชื่อเพลงเราเลย
เฮ้ย รู้ไหมเพลงแรกเรามันชื่อ Because of You I Shine
เฮ้ยเอากลับบ้านดีกว่าไปแล้วไป
ครับผม
เอากลับบ้านก่อน
โคตรจะกิมมิกเลย
มีสองเวอร์ชันนะครับ
เวอร์ชันสองเวอร์ชัน
อัลบั้มของเราจะถูก protect อย่างดีนะครับ ด้วยกล่อง เอ็ม พี พี นะครับผม
น้องกล่องครับ
ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
อันนี้ Star Shine อันนี้
ผม ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วอ่ะ
Warm Shine นะครับผม
นี่ครับ วันนี้เราจะมา unboxing นะครับ first album ของเรา
คือผมว่าไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะรู้อยู่เพราะว่าทุกคนเนี่ยเก่ง
ใช่ เก่งมากครับพวกผมภูมิใจในตัวพวกคุณ
อ่า
เฮ้ยทำไมพี่มาร์คแกะช้าจังครับพี่อะไรเขาไปเสร็จแล้วนะเนี่ย
ผมแกะแบบรักกล่องมากๆครับ
ผมก็รักกล่องเหมือนกันครับ
โอ้ my god นี่ครับมีการแบบเพชรชั้นหนึ่งนะครับผม
โอ้โห โคตรสวย
เฮ้ยไม่ใช่แน่แอ
อ๋อ
มามามันจะมีรูตรงนี้
ครับ
มันจะมีร่องตรงนี้ที่เราสามารถใช้คัตเตอร์ลงไปได้ ทุกคนครับโปรดใช้คัตเตอร์อย่างระมัดระวัง
เพราะอย่าเก็บของมีคมไว้ให้ห่างจากมือเด็กนะครับ
ไอ้ฮัตเตอร์ไหนระวังครับผม
เราไม่ควรทำตามถ้าอายุไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์
อ๋อเหรอครับ
ผมทำไม่ได้แล้วผมไปดีกว่า Because of you I shine เอ้ยนี่ก็คือกล่อง เอ พี พี ป่ะใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าไม่ก่อนก่อนจะตัดเราต้องดมก่อน
แล้วก็อันแต่อันนี้
บอกว่าขอต้องดมกลิ่นเช็คก่อน
อืมกลิ่นกระดาษละ
Very clean, very clean.
ผมว่าทุกคนก็ต้องเคยเป็นครับ เวลาเราแกะอะไรใหม่เราต้องลองดมก่อน
อันนี้อันนี้ทำแล้วอันนี้
Because of you I shine
ไอชา
เผื่อใครไม่รู้นะครับ detail ตรงนี้นะครับ อันนี้คือจริงๆ
มัน
shine
มันคือชาย
แต่เป็นเวอร์ชันแบบ pixel อะไรเงี้ย
เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นคำว่า bus ด้วย bus
แล้วสีโคตรเนียนสีเนียนมากสีเนียนกริบนะครับคุณภาพดีมากนะครับผมคุณภาพยังดี
ทุกคนเห็นกล่อง โอ้ because of you we shine like
Because of you because of you we shine like the sun,
Like the sun, we glow like the stars.
glow like the stars. โอ้โห
Are you are you ready?
ค่อนข้างจะ คม
Enjoy your unboxing moments.
โอ้
Yo!
คือจะบอกว่าผมเห็นของจริงครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคน
คือแบบคุณภาพมันดีมากอะผมว่า อันนี้ดูถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบหนังสือที่เป็นของเล่นอยู่ในร้านหนังสือแล้วผมไปซื้อ
อ๋ออ๋อ
นึกถึงแบบพวก booklet Star Wars สมัยสมัยตอนเราเด็กๆเลย
เออจริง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 
ดูเหมือนกล่องเกมอะไรสักอย่างเลยเนาะผมมีอันนี้ให้คุณครับ
ไม่เงียบกันเฮ้ยคุณต้องเก็บไว้ในนั้นดูสิดูดูแพ็คให้มันวางให้มันสวยๆสิเออมันเหมือน
คุณ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
กัน มันเป็น feel แบบมันไม่ได้เงาเงาอ่ะแต่มันเป็นเขาเรียกว่า
มีความ matte มีความ
เนี่ย
Done
matte
อ๋อ matte
done อันนี้
matte อันนี้อันนี้อันนี้ shiny อันนี้ matte
ยับใช่
อันนี้ done
โอ้
โอ้
อลัน read this
Alan Alan read this. The shine of you explore the transformation the transformative beauty of the light that never dim.
หยุดคลิปแล้วอ่านดูครับ แล้วเขียนใต้คอมเมนต์ครับ
ว้าว
เฮ้ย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 คุณเปิดแล้วเห
Oh!
มันรูปเดียวกันปะรูปเดียวกัน
รอ เฮ้ยมันต้องไม่ใช่รูปเดียวกันป่ะ
No.
มันจะเป็นแบบคนละเวอร์ชันกันอ่า
นี่ไม่ใช่อันที่ผมนอนนะครับผม
อันนี้
อ๋อ
น่าจะเป็น photobook
เก้าสิบหก หน้านะครับผม
มีตั้งเก้าสิบหกหน้าคิดดูสิว่าเราถ่ายกันยังไงอะ
เราต้องใช้เวลาถ่ายนาน
ก็ถ่ายกันทั้งวันเลยสิ
ทุ่มเทกันมากๆเราเรามารีวิวไปทีละอย่างไหม
มากแน่ๆเลย
เฮ้ยเนี่ยคือแบบดูดิมันแบบมัน
อ่าเรามาเริ่ม
อันนี้
เป็นสกรีนแบบนูนขึ้นมาด้วยดู
อันนี้
เออว่ะ
สกรีนดีมากอะ
นูนปะ
นูนนูนเหมือนกันนูนอันนี้จะเป็นธีม
คุณภาพกระดาษ
after school
After School อันนี้คือ
Club after school club
After School Club ก็จะเป็นรูปตอนที่เราแบบว่าเป็นวัยใสๆน่ารักน่ารักแบบว่าอัลบั้มแรกของเราน่ารักน่ารักนะครับ
feel ว่าเพิ่งเลิกเรียนแล้วก็มาทำกิจกรรมด้วยกัน
เพิ่งเลิกเรียนมา อืมซึ่งรูปนี้ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเท่าไหร่รูปนี้เป็นการ act ครับ
ตัวนี้แบบแอคเท่นะครับ
กิจกรรมของเราคือ act
แต่ถ้ารูปนั้น act แล้วนะครับ รูปนี้ครับ โอ้โห
อันนี้ act แบบตีบวกแล้ว
พระเจ้าเอ็ก
นี่ก็ หล่อมากครับ
โอ้อันนี้ลองใช่
ให้ทุกคนดูชัดๆคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
จริงคุณภาพมันแบบ
Good ชื่อแบบ good quality picture อะผมว่า
อืม
เดี๋ยวเราค่อยมาดูภาพข้างในไหม
เราไปแบบหลายๆอย่างก่อนเหรอ
จริงเหรอโอ้
มันคืออะไรมันมีการ์ดทองป่ะมีการ์ดทองป่ะไม่มีเหรออ๋อเบียร์
อะไรอ่ะแต่มันเป็นสีทองอ่ะ
เมื่อกี้ตกเมื่อกี้ตัวมาตกใจมาก
อะไร ทำไมเป็น
อ๋อมันเป็นแบบ
ทำไมเป็นสีทองอ่ะ
เป็นสีทอง
อ๋อที่เปิดมาคือมันจะเป็นสีทองอย่างนี้
อ๋อมันคือนี่ว่าชายน่ะแบบว่าเปิดมาแล้วแบบกระดาษมันชาย
แล้วก็ ชาย ไม่แล้วมันเขียนว่าอะไรเขียนว่า because of you I shine ตรงกลางไง
นี่กระดาษตกใจ
เปิดมาตกใจ
เออตอนแรกนึกว่าได้อะไรแหล่ได้อะไร
เปิดมาแล้วเตะเข้าหน้าปึ้ง
อุ้ยเพื่อนเพื่อนอันนี้น่ารักมากอันนี้น่ารักมาก Gather the twelve of us shine
เฮ้ยอันนี้เหมือนกัน
the brightest
The brightest อ่า
อื มอุ้ย
อุ้ย
แต่ว่าจะเป็นเซต
more shine bro ไอ้พี่อันนี้ทองจริงไหมเนี่ย
นี่ใช่ บ้าไม่ใช่
เอาไปขายได้นะครับผม
เบียร์รวยเลยเนี่ยเฮ้ยมันเป็นอีกสีหนึ่ง
มีสีเงินด้วย
สี Starlight Shine
เฮ้ย
เฮ้ยคุณไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เอาละผมคาดหวังว่าจะต้องมีทองแดง
ทำไมคุณไปไกลแล้วอ่ะ
No matter เอ้ยผมยังดูหน้าพี่มาร์กอยู่เลยดูพี่มาร์คบอกแบ็กมากรูปนี้พี่มาร์คดูพี่มาร์คทำหน้าอย่างนี้ดิเฮ้ยคุณเน็กผมเห็นรูปนี้คุณใน
ต่อไป
X เยอะมาก
เอาจริงเหรอผม
ผมขอแทรกก่อนนี่เขา
ไหน
อ่า
บอกว่าอ่าอันนี้เน็กเขาหน้าเหมือนลูกะเบบี้มอนสเตอร์ครับผมไปเห็นใน X มา
แล้วคุณแล้วคุณว่าเหมือนไหมล่ะ
ว่าผมว่าหน้าคุณก็น่ารักดีนะอันนี้
นี่นี่คุณคุณบอกอันนี้ผมน่ารักคุณดูผมนี่ซะก่อน
โอ้โห โอ้โห
นะ คนละคนกันปะล่ะคุณผมเจอสิ่งที่น่าสนใจมันเหมือนว่ามันจะมีหน้าหนึ่งที่แบบเป็นพวกเราสิบสองคนแล้วดูว่าแบบแต่ละคนเป็นแสงอะไร
cover เหรอ
ปะ
เฮ้ยอันนี้ใครอะ
มีแล้วคุณจัง
Copper
Me it's me bro it's me bro yeah man
แล้วข้างซ้ายคือใคร
คนเดียว ข้าง
ซ้ายคือ
คอปเปอร์
ซ้าย
เปอร์นี่
ซ้ายคือเปอร์ซ้ายเปอร์ขวาจัง
คอปปะ คาปะ คาปาเดส
โอ้ชลาไลน์นี่คือชลาไลน์นะครับ
อ๋อมันคัดให้คุณพอดีนี่คุณเน็ก
เน็กอีกอีกคนเดียวเน็กก็ชลาไลน์แล้วเน็ก
ผมอยู่ไหนวะมาอยู่ไหนวะแล้วแล้วมีคนเห็นรูปรูปนั้นของเน็กได้
ดูหน้ากล่องนะฮะ
มักเน่ไลน์นะครับ
ไงมันไม่ถ่ายวะ
อืมอืม
มักเน่ไลน์
แต่จริงผมชอบ texture ของกระดาษมาก
เออผมชอบ texture พอแบบจับไปจับมารู้สึกว่ามันแบบ
มันแบบ คือมันมันมันไม่บางแล้วมันก็ไม่หนา
แล้วมันไม่หนักด้วยเออ
จังจี bro rap rap line bro come on man like
It's rap line bro Yo Come on let's go
มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือน comic book ที่มันแพงๆอ่ะ
เออ comic book
จริง จริง
เออ
พูดถึงรูปนี้ก็ผมชอบรูปนี้มาก คือตอนแรกตอนตอนที่เราถ่ายเราถ่ายกันแบบว่าหลายแบบมากแล้วเราก็ยืนหลาย posture มาก แต่ว่าเอามาเป็นรูปนี้ครับ
เฮ้ย
เป็นรูปแบบว่าเขาบอกว่าขอให้มันรู้สึกว่าเป็นแรปเปอร์แก๊งเท่ๆมากที่สุด ดูจากแววตาพี่อลันนี่ พี่อลันส่งส่งออกมาเป็นข่าวความหมายว่านี่อัลบั้มแรกของเรานะ เราเป็นแรปเปอร์นี่พี่อลันส่งมาอย่างงี้ผมส่งมาว่าอันนี้หล่อจังเลยทำไมเราหล่อขนาดนี้นะพี่จินบอกว่าเฮ้ยอย่ามาสู้กับพวกเรานะเว้ยเราหล่อที่สุดเลย
โอ้ยจังคุณนี่
ทุกคนดูครับ
นี่ผมบอกเลยวันนั้นเราเราบอกกันว่าเอ้ยเซตนี้เราจะเอาน่ารักนะเว้ยจังเลือกรูปนี้มา
เออ
คุณ
โวยวายกันทั้งห้อง
มันไม่น่ารักยังไง ถ้าคนมอง
คือคุณคุณแบบ
ผมถามมาหมีทุกคนเลยมองรูปนี้มันน่ารักไหมมันน่ารักเอาจริง
คุณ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 แบบแอคคนเดียวเลยอะใช่ปะล่ะ
มาตึงคนเดียวอ่ะคุณอ่ะ
เอาเอาเวเอาเวเก๊กคนเดียวเลยอะ
เออก็นอกเหนือจากหน้าของพวกเราแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนใส่ใจสิ่งที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับก็คือเครดิตของพี่ๆที่ทำงานทุก
ๆอืม
จริง
คนนะฮะเออว่า
คือ
เก้าสิบหกหน้าแล้วก็มี lyric book อีกยี่สิบหน้ามันไม่ง่ายนะฮะ
ต้องยกเครดิตให้พี่ๆที่ทำงานให้กับพวกเรา
เอาจริงผมชอบชอบ color แบบโทนนี้มาก
เฮ้ยอ้าวมันมีต่อนี่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ๆคุณเปิดไม่ครบนะผมไม่ได้นะนี่
มันมีอีก มันมีอีก
เผลอไม่ได้นะครับคือแบบว่ามีทุกหน้าแบบทุกหน้ายันแบบปลายกระดาษเล่มสุดท้ายผมว่าก็ยังมีเครดิตอยู่
เฮ้ยแล้วไม่ผมชอบกิมมิกนี้มากคือพอมันเป็นหน้าสุดท้ายใช่ป่ะแต่เปิดมาแล้วมันบอกว่า
ดู
the story Of BUS doesn't end here คือเรื่องราวของบัสไม่จบแค่หน้านี้หน้าสุดท้ายนะครับ
อ่า
This the only Mark Chris เขาบอกมาร์คคริสอยู่ นี่คนเดียว
The only mark นะครับ
The
This only Mark นี่ก็
ผม
only Mark
คือของมาร์คคนเดียว
here นะครับ
และนี่ก็คือเล่มของมาร์คคริสอัลบั้มแรกของมาร์คคริสครับ
เขาบอกเขาบอกว่าเป็นการเริ่มต้นการเดินทางของมาร์คคริสนะ
อืม
ไม่ใช่ละ Lyric book
อุ้ย Lyric Book
โอ
ว้าว
นี่ของเราอยู่นี่ของเราอยู่นี่ของเราอยู่นี่
้
ซึ่ง
เราบ้างเราบ้าง
Lyrics Book ทั้งสองเวอร์ชันก็เป็นเหมือนกันนะครับผมหมายถึงเนื้อหา
ของผมยาวกว่าหรือเปล่า
เฮ้ยของผมเหมือนจะยาวกว่านะเท่า
ข้างใน
ไม่ไม่จริงครับเท่ากันครับ
ที่ผมดู
เท่ากันเท่ากันเบา
เพื่อน
คือจริงๆอันนี้มันแบบคือแต่ละเพลงถูกแบ่งเป็น unit ใช่ไหมครับซึ่ง unit เนี่ยพวกเราก็เลือกกันเองนะครับแบ่งกันเอง
อ่าใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เลือกเลือกว่าแบบว่าใครจะเป็นแบบคนที่ represent
ใครเหมาะกับ
อยู่ใน lyric book ของเพลงไหน
unit ไหนนะฮะซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบเอ้ยทำไมแค่น้องชายถึง
เออเป็นสี่คนนี้
ไม่มีแค่น้องชายทำไมแค่ไหนแค่นั้นถึงไม่มีแค่ไหนแค่นั้นเพราะว่า
เราเลือก member จากแบบคนที่แบบคิดว่าเหมาะกับเพลงนี้แบบคนที่เหมาะกับเพลงนี้ไม่ได้แปลว่าต้องร้องเพลงนี้
ใช่ ใช่
ไม่ได้แปลว่าต้องเป็น
ก็ได้
ใช่ไม่จำเป็นว่าแบบเอ้ยผมอยากอยู่แค่ไหนแค่นั้นแต่ผมอยู่ไม่ได้มันก็ไม่ใช่
ร้องเพลงนี้ ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยแต่ละอย่างมันจะมีความแบบว่ามีกิมมิคของเพลงนั้นอยู่อย่างเช่น Transformer ที่เห็นชัดมากเราเล่นรถบังคับครับเพราะว่า Transformer เราแปลงร่างไงเราแปลงร่างแต่ว่า
ไหนไหนไหน อ๋อนี่ไง
Yeah
เราไม่สามารถยกรถมานั้นมาได้เราก็เราก็เลยต้องมาทำให้ทุกคนดูแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้ทำไมแค่ไหนแค่นั้นถึงเป็นเกมอันเนี้ย
สุขสันต์ อ๋อรู้แล้วทำไมมันเกี่ยวมันลิงก์กันใน เอ็ม วี ไง
เต้นเหรอ
ที่แข่งเต้นกัน
เต้นใช่ไหม
ก็เลยเป็นเกมเต้น
อ๋
ใช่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 
นะครับ
อ
ใช่ใช่ใช่จำได้แล้วจำได้แล้ว
อ๋อมันเป็นเกมเต้นตอนแรกผมนึกว่าเกมงูกินหางทุกคนดูมันเป็นเกมเต้นเดี๋ยว
มันคือแบบเหมือน step dance ที่ต้องเราต้องเหยียบให้ถูกอ่ะ
ไอเกมที่มันเป็นแบบ เพราะว่าในนั้นเราไปออดิชั่นเต้นกันเพราะว่าในเอ็ม
ใช่
วี เราไปออดิชั่นเต้นอันนี้ก็เลยเป็นเกมเต้น
ถูกครับผม
ใช่ใช่ใช่
มันจะแบบซ่อนๆอยู่ก็ต้องใช้ความคิดนิดนึงนะครับซึ่งผมก็ยังแบบว่าดูแล้วผมยังวิเคราะห์แบบโอ้น่าสนใจมากครับ
แค่น้องชายคือนั่งกินข้าวกันนะครับก็เหมือนที่ diner
ใช่เพราะว่าแค่น้องชาย เอ็ม วี มันเป็นที่ถ่ายที่แบบร้านอาหารไงแต่ของเราก็เป็นร้านอาหารแบบย่อยก็คือกลายเป็นครอบครัวเดียวกันกลายเป็นโต๊ะอาหาร
อ่าได้แล้วคุณ
อันนี้อันนี้น่ารักมากสุขสันต์
อืมเป็นเค้กที่ผม
นี่ครับ
นอกจากรูปภาพก็จะมีเครดิตของคนที่มีส่วนร่วมในเพลงแล้วก็มีเนื้อเพลง
ก็คือมันจะมีทั้ง producer lyricist composer arranger backing vocal
จริงครับ
คือเราให้เครดิตทุกคนอยู่นะครับแล้ว
มีทุกอย่างเลยครับ ใช่แล้วก็มีเนื้อเพลงด้วยคือสมมติไปคอนเสิร์ตแล้วเราจำเนื้อไม่ได้เราสามารถถือใบนี้ไปได้ครับแต่ก็เราบางคนก็เฮ้ยอ๋อเพลงแค่ไหนแค่นั้นเพลงต่อไปอยู่ไหนนะ
โอ้โห
เออโอ้โห
แล้วก็นั่งดูอ๋อนี่เนื้ออยู่นี่แล้วก็ยืนร้องไปกับพวกเราได้นะครับ
จริงครับผม
เรามาถึงสี่ item สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับผมก็คือ
กลาง
poster next show poster สิ
โปสเตอร์ผมคิดว่าโปสเตอร์น่าจะไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้ผมแอบดูแล้วมันเป็น Starlight Shine นะครับผมนี่โปสเตอร์แนวนอน
Starlight Shine
นี่นี่โปสเตอร์คุณเปิดครับคุณจัง
เปิดโชว์เปิดโชว์โปสเตอร์
หนึ่งสองสามนี่
อ่า
อื ม
ก็เป็นโปสเตอร์แบบเวอร์ชัน
เออ
After School Club อ๋อนี้เป็นเป็นรูปที่มีหลายเหตุการณ์ไงคุณต้องเล่าหน่อยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
อันนี้คือ คือทุกคนอ่ะเล่นเสียงดังมากๆแล้วเอรำคาญผมดึงหมอนเอเพราะว่าอยากให้แบบเหมือนแกล้งเอใช่อยากให้เอฟัง
อยากให้เอฟัง ใช่
ส่วนผมเป็นหัวหน้าห้องผมแบบว่ามีแบบ checklist ว่าแบบเอ้ยคนนี้ต้องทำเวรทำความสะอาดตรงนี้คนนี้ต้องทำอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ไม่มีใครฟังผมเลย
จดชื่อ ก็อย่าลืมเอาอันนี้ไปติดไว้ตรงหัวนอนได้นะครับคือเราเวลาเรามีโปสเตอร์อะไรที่เราชอบเนี่ยเราจะเอาไว้ในห้องนอนแบบว่าในหัวเตียงหรือว่าแบบว่าตื่นมาแล้วก็จะได้เห็นหน้าพวกเราสิบสองคนนะครับ
อยากแกะอันนี้อยากแกะอันนี้ก่อน
ครับผม สติกเกอร์
เออ
อ่ะไป next
มันวิววิววับดี คือเห็นอะไรมีขนหรือว่าแบบอะไรแบบ
นี่มีสกอตเทปเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการ
อ่าคุณคุณติด
ทำนะครับดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ วาย
เดี๋ยวแล้วพอแล้ว
อ่าให้ทุกคนดู เฮ้
ครับผมนี่จัง
ตบมือครับ
ดีไหมครับนี่จั๋งธีร์สาธิตวิธีการติดสกอตเทปนะครับผม
ว้า วแล้วเราสามารถติดสติกเกอร์แบบตกแต่งได้นะอะไรอย่างงี้แบบนี่สามารถทำได้หมดเลยนะครับ
อืมแต่ว่าสมมติว่ามี เฮ้ยเอาจริงยังไม่ได้พูดถึงสติกเกอร์เลยจะบอกว่าสติกเกอร์นี่มันสวยมาก
จะบอกว่า และสติกเกอร์นะครับมัน
มันวิบวิบวับวับอ่ะ
represent แต่ละเพลงด้วยนะทุกคน
ใช่เราเราไล่ไปทีละเพลงไหม Because of you I shine นะฮะ Because of you I shine นี่มีเยอะมากอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นของเพลง
แฮปปี้โอเค ครับยูชายไหน ครับ
Because of you I shine
อืม
อันนี้เป็นของวงมีสองอันนะฮะ
ใช่ครับ
ต่อจาก Shine นะครับเรามี Watch Your Step ครับทุกคน
Watch Your Step เป็น
สีชมพูนะฮะ
ป้ายเป็นป้ายเตือนที่อยู่ใน
ป้ายครับ
เอ็ม วี นะครับ
แล้วว่าชื่อเสร็จแล้วเพลงอะไรต่อครับ
แค่ไหนแค่นั้น
แค่ไหนแค่นั้น No matter what ครับเป็นหูฟังนะครับ
You might
อ่าเป็นหูฟังทำไมถึงเป็นหูฟังครับ
ผม เพราะว่าผมชอบฟังเพลงครับ
Brother Zone นะครับก็เป็นป้าย diner
ไดเนอร์
เหมือนใน เอ็ม วี เลย
อันนี้ผมชอบมากของ Liar มันเท่มาก
อะไร
มันคือกุญแจในในเรื่องเอ็มวีของเรา
มันคือ กุญแจที่พีมคาบครับผม
อ๋อ
แล้วก็
ที่พิมพ์ครับ
มันมันมันมีความแบบ เงินเงินเหล็กเหล็กเมทัลอะไรเงี้ยผมชอบ
ต่อไปนะครับ Transformer เป็น car
คาร์
ซิ่งครับ
ครับ
ต่อไปเป็นสุขสันต์วันคิดถึงครับผมเค้ก
เป็นเค้ก
ที่ผมเป่าอีก แล้ว
K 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 K
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด Bow Wow น่ารักมาก
บาวา
คือผมชอบหมาตัวนี้มาก
ซึ่ง ตอนนั้นน่ะเราก็คุยกันว่าเราก็แบบเอ๊ะทำไมถึงแบบว่าเราไม่ทำเป็นรูปหมาปักไปเลยนะแบบเพราะว่าเนื้อเพลงมันก็ร้องเธอเปลี่ยนให้หมาปักเป็นหมาปักใช่ไหมล่ะ
น่ารักนะ น่าเหมือนจังเลย
ใช่ใช่
แต่ว่าสุดท้ายเราไม่อยากไปกำหนดขอบเขตมันนะว่าแบบเอ้ยมันจะต้องเป็นหมาปักเท่านั้นนะ
ใช่
ไม่อยากปิดกั้น
อะไรอย่างเงี้ย
คือบาวามันเป็นหมาพันธุ์อะไรก็ได้อยู่ที่แบบว่าคุณอยากให้มันเป็นพันธุ์อะไรแต่ว่าตัวนี้มันใส่หมวกเหมือนผมอยู่ตอนนี้ผมก็เลยจะทำหน้าแบบมันนะ
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
ต่อไปนะครับ ซี ดีนี่นะครับ
เอาจริงซีดีมันเป็นสิ่งที่มีอยู่อยู่อยู่ในแบบทุกอัลบั้มที่ศิลปินปล่อยใช่ไหมนะแต่ว่าแต่ว่าทุกทุกวันเนี้ยมันมันมันก็แบบไม่ค่อยมีใครใช้แล้วใช่ไหมแต่ว่า
เออใช่
อืม
ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นแบบเป็น feel เหมือนของสะสมที่เก็บไว้แบบได้ดีเลยแหละ
มันเหมือนเป็น iconic ของการที่ว่าถ้าเราจะทำอัลบั้มออกมามันก็คืออัลบั้มมีไว้สำหรับซีดีอะไรอย่างนี้แบบว่า
โอเคครับต่อสุดท้ายนะครับผมการ์ดครับทุกคนซึ่งในอัลบั้มเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน
สวยงาม
Warm Ray Shine นะครับหรือ Starlight Shine ทุกคนจะได้ไปทั้งหมด สิบสอง ใบนี่นะครับไล่จากชลาลายไปนะครับอลันมาร์คขุนอาร์ตจินทำไมโอ้โหเมื่อกี้ตกใจไม่นึกว่าไม่ใช่จิน
หล่อจริงๆ
จินนะครับไทเน็กโตยคอปส์ เอ เอ
เจ ที
เจ ที แล้วก็น้องเล็กสุดนะครับ พิมวสุ
คนเยอะนะ
อุ้ยมันอะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
โอ้โห
มาอะไรครับ
เลย
คุณเปิดอะไรเนี่ย
ไม่แต่เอางี้วันนี้ผมมีเกมมาให้คุณเล่น
งั้นคุณเลือกคุณเลือกคนหนึ่ง
คุณเลือกหนึ่งคนคนนั้นจะเป็นเนื้อคู่คุณ
ไอ้ไอ้ไอ้ผมหยิบผมหยิบได้ใครผมเลี้ยงข้าว
อ่ะอ่ะไม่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 คุณ เออคุณ
โอเคได้
คุณหยิบได้ใครคนคนไหนคนนั้น
เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
มาดูนะครับว่าดวงพี่ขุนจะหยิบได้ใครกัน
อ่าโอเค
อย่าบอกนะ
ผมขอร้อง
โหอยากกินข้าวฟรีแล้วอะ
ขอโอ้
ใครอ่ะ
คอปเปอร์
อ่าครับ
คัพส์
เดี๋ยวอันหนึ่งเอาอันหนึ่ง
อ่ะหยิบหยิบหนึ่ง
เลี้ยงข้าวอีกคนหนึ่ง
อลันอลันอลันน็อป
หยิบเล่นๆไปหยิบเล่นๆ
มาคริสมาคริส
น็อปน็อป
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เลี้ยงข้าวผมเลย
อะไรเลี้ยงถ้ามันเป็นสีสันเฉยๆครับไม่มีอะไรเห็น
อะไรเนี่ย
ขอไอติมได้ไหมครับคุณคนคุณคน
เห็น อะไรนะ
ไอติมผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงหมดเลย
เย้
อ่ะครับผมทุกคนนะครับก็ใน full set album ของเรานะครับ ก็อย่าลืมมันมีทั้ง photobook มีทั้ง lyric book มีทั้ง poster มีทั้ง cards แล้วก็มีทั้งสติกเกอร์นะครับผม
คนที่เป็น BUS หรือเป็นแฟนทุกคนน่าจะชอบกันมาก
จริงๆผมว่าเขาได้ไปเขาน่าจะ
ใช่
อิ่มคุ้มเลย เพราะว่าทุกคนทุกคนคิดดูว่าเรามีอะไรบ้างแบบตอนตอนที่เราไปถ่ายเรามีถ่ายอ่ะ
Relax
นั้นมีโปสเตอร์ก็มี photocard อีกสิบสองใบเยอะมากพวกผมตั้งใจกันมากๆครับ appreciate กับสิ่งนี้ไปด้วยกันนะครับ Good quality take time นะฮะทุกคน
เฮ้ยผมมีครับ
เอาจริงผมชอบทุกรูปเลยเพราะว่าผมผมชอบเป็นพิเศษคือชุดขาวดำของทุกคนเลยของทุกของทุกเซตเลยผมชอบ
ผมนี่เลย
จากที่
แน่นอนว่าต้องเป็นตัวเอง
ผมก็จะบอกเหมือนกันว่า แน่นอนครับว่ามีทั้ง สิบสอง คนขนาดนี้ผมเลือกตัวเองครับผม
รูปนี้สิ
รูปนี้ผมค่อนข้างจะแบบคุณดูอ่ะคุณคุณดูเอา
บัตตี้เทรลอยู่ไหน
ผมเลือกรูปนี้
รู้สึกผมมีช่วยใช่ย่อย
เออต้องอย่างนี้
ผมว่าแบบว่าผมชอบ mood mood ของรูปนี้มากคือมันเหมือนกับว่าแบบพวกเรากำลังจะไปคว้าดาวหรือกำลังจะอะไรแล้วพี่ไทยก็
เรามองดาวดวงเดียวกันอยู่
เรามองดาวดวงเดียวกันใช่
นี่เขาบอก
แล้วแบบเราจะไปไขว่คว้ามัน
ความปั่นป่วนอะไรไปเนี่ย
ความบัส
มันดูเป็น BUS มากไอ้อะไรที่แบบวิ่งแล้วแบบไปด้วยกันเป็นอย่างเงี้ยดูเป็น BUS มาก
ผมชอบผมชอบ
คือผมคงจะต้องใช้ Relic Book ดูซะหน่อย เพลงที่เน็กเลือกให้พี่อลันนะครับผมผมเลือกเพลง Transformer
ถูกจริตเหลือเกิน
อ่ะด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างหนึ่งก็คืออ่ะ mood ของเพลงความท่าเต้นความแรงผมว่าพี่รันเหมาะที่จะเต้น ส่วนเรื่องความหมายของเพลงเนี่ยผมว่าก็เหมาะกับพี่รันเหมือนกันเพราะมันคือแบบว่าการที่เราแบบฉันจะเป็นแบบว่าผู้เปลี่ยนแปลงแบบนำพาสิ่งดีๆมาให้เธอก็เหมือนกับที่พี่รันแบบว่าจะคอยอ่าตบตบเปลี่ยนบัสให้กลายเป็นบัสที่
ตบแล้วเจ็บไหม
นิดนึงก็เบาๆหน่อย
อารันเลือกเพลง Watch Your Step ให้มาครับ
ทำไมครับ
เพราะอย่างที่พี่ยงเลือกเลขห้าให้มาในรายการเจ็ดแปดเก้านะครับเกี่ยวกับเรื่องสติใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ผมก็ต่อยอดจากพี่ยงไปอีกทีหนึ่งครับผม เพราะว่าการที่เรามีสติแปลว่าเราต้องดูเวลาเราเดินไปไหน
เดี๋ยวระวังลื่นใช่ไหมช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ใช่เนี่ยฝนตกอยู่เลยตอนนี้เนี่ย
คนส่วนคุณจังนะสำหรับเพลงของเราคุณจังนะครับ
ผมผมนี่เหมาะ
กลางมาอีกรอบบาวาวให้คุณจังเลยครับเพราะว่าบอกแบ็คนะครับ
ครับโหคุณมาจากปากคุณด้วยทีนี้
เป็น ตลอดเวลา
คุณก็เป็นหมาเด็กเหมือนกันครับ ผมก็บอกแบ็กได้พี่มาก็บอกแบ็กเหมือนกันเป็นคู่หูบอกแบ็กด้วยกันครับ
ไปคุณจัง
ส่วนผมนะครับผมว่าเน็กเหมาะกับเพลงนี้ครับ
เฮ้ย
ให้เลือก
โอ้ขอบคุณว่ะ
เฮ้ยยังยัง
ให้เลือกเพลงให้เน็กหนึ่งเพลงผมว่าน่าจะเป็น Liar ครับ
ทำไมครับ
ท่อนคำรามของคุณไงคือผมผมเห็น Liar แล้วผมนึกถึงท่อนที่คุณคำรามแผดเสียงออกมาเป็นแบบเสียงสิงโตคำราม
โอ้ลาย
มันเท่มาก
ตอนผมฟังตอน perform อยู่นี่ผมนึกว่า in-ear ผมแตก
ผมก็เลยรู้สึกว่าเพลง Liar นะครับ
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ทำแล้วนะ
อ๋ออ่านนี่ Lie on liar ลาอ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 าเยเฮ้ยนี่ดูทุกคนอ่านนี่ผมชอบอันนี้มากถ้ามันซูมเห็นไหมอัวอาอา
อูอะอ๋ออันแรกเป็นอูเนี่ยเป็นอูอูอะอะ
อะไร ไม่
อะ
อูอูว่าแหวนสามตัว
อูอูอะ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 
นึกว่านึกว่า feeling แบบว่าอู้
อูอะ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 
อ๋อไม่ไม่ไม่แล้วอ่าวกับอ้าวนี่ไม่เหมือนกันมีไม้เอกกับไม้ตี
เอออ้าว
อูวะอูวะ อ้าวอันนี้อ่าวไม้เอกนี่อ้าวอ้าวไม้ตีอ้าวอย่างนี้ด้วย
อ้าว สามารถร้องเพลงกับเราได้นะแต่อาจต้องอ่านเนื้อให้ถูกนะครับผมไม่ว่าอู้
เนื้อละเอียดนะครับเอาจริง
อู้ว้าอ้าว Because of you I shine นะครับผมเพราะว่าไม่มีพวกคุณพวกเราก็ไม่ได้มาถึงขนาดนี้นะครับ
ผมรู้สึกว่าผมอยากให้ก้าวแรกและก้าวที่สำคัญของบัสครับ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราในอัลบั้มแรกบั้มแรกมีได้ครั้งเดียวในชีวิตเราจะมีบั้มหนึ่งบั้มสองบั้มสามบั้มสี่แต่ว่าบั้มแรกจะมีได้แค่ครั้งเดียวครับ
ผมให้คำนี้ explore เพราะว่าเป็นบั้มที่
ประโยคประโยค
ประโยค
เอาประโยคอะ
ประโยคขอประโยค
เฮ้ยแต่พี่รันนี่เอาเรื่องคล้ายๆกับผมนะ
go
นะ
จริงเหรอ
เพราะว่าผมอะคิดคำว่า we are finding our own way เพราะว่าชื่อว่ามันคือ because of you I shine ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าพวกคุณเราถึง shine ขึ้นมาแล้วทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเพลงในอัลบั้มแรกของเราเนี่ยมันค่อนข้างมีความหลากหลายมาก เออมันเหมือนกับว่าเรากำลังหาอยู่ว่าเส้นทางในศิลปินของเราอะมันมันคืออะไร และระหว่างที่เรากำลังหาอยู่นั้นน่ะก็มีทุกๆคนที่คอย support ทุกสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
อื ม I got you bro.
แล้วคุณมาอย่างนี้นะครับผมไปต่อ
Yeah bro โอเค
แต่นั่นแหละครับก็ต่ออย่างที่ในพูดเลยครับคือ
You and
ครับ
go explore อ่ะเป็นประโยคแล้วก็คือการที่เราอ่ะได้ทำอะไรหลาย
สองคำ
ๆ อย่างได้ลองอะไรหลาย ๆ อย่างได้ลองทำเพลงหลาย
Yes
ๆ แนว
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า Bow Wow หรือ Liar อันนี้คือแบบคนละแนวกันเลยอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเป็นบั้มที่สำคัญในการให้เราหาตัวตนของพวกเราให้เจอ
ในการเติบโตของเรา
You and me we go together bro.
<laughs> Yeah bro
Yeah, it's my deep voice bro.
ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ shop ketchup official dot com นะครับผมเราตั้งใจกันมากในการทำสิ่งนี้นะครับเพราะเราพวกเราเปิดแล้วพวกเราก็ชอบพวกเราแบบ approve แล้วนะครับว่า มันหอมมาก
เรา approve quality ของมันแล้ว
อ่ะ
ใช่
ครับผม
แล้วก็ผม approve ครับว่าทุกคนต้องชอบแน่ แบบว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่ เพราะว่าผมชอบมาก
อันนี้ผมว่าเราเอาควรค่าแก่การเอาไปตั้ง
เออ
ตั้งไว้แบบว่าเป็นเป็นสิ่งสวยงาม
ตั้งโชว์ได้ แผ่นซีดีมีโปสเตอร์มีสติกเกอร์นะครับแล้วก็มี lyric book นะครับแล้วก็มี
Cards
cards and then like มีรูปนะครับเก้าสิบหกหน้าเลยนะครับผมได้กันแบบฟินๆ
stick
เปิดไปดูไปยิ้มไปนอนบนเตียงผมรู้ เปิดนั่งนอนดูบนเตียงยิ้มก่อนนอนแน่นอน
ถ้าชอบรูปไหนนะครับก็สามารถตั้งไว้หัวเตียงได้นะครับแล้วก็ตื่นมาจะได้เจอหน้าผมเลยคนแรกนะครับ
รู้เลยครับ จริงครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเราฝากอัลบั้มแรกของเราด้วยครับผม
Because of you I shine
บัส
มันเขย่าเซียมซี เอากลับบ้านก่อนเอากลับบ้านเอากลับบ้านเลย